เอาเลยครับทุกคนวันนี้ผมมาแนะนำสคริปต์นี้ครับผมฟาร์มวัตถุดิบที่ทะเลปีศาจที่โลก3นี่ครับนี่เลย ก็คือจะขี่เรือให้นะทุกคนตอนนี้ก็มีปลาสายฟ้าเกิดนะครับก็ตีไปแล้วนะครับก็ได้ไอเทมมาชิ้นหนึ่งนี่ครับ นี่นะครับผมมันเป็นวัตถุดิบเอาไว้คราฟเรือนะครับผม นี่นะครับเป็นเกล็ดปลาสายฟ้านะครับโอเค ก็ก่อนจะไปดูคลิปกันนี่ครับก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมคนละไลค์ก็ยังดีนะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคสคริปต์ที่ผมใช้นะครับจะเป็น HoHo Hub นะครับวิธีการหาคีย์เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ส่วนตรงนี้คือวิธีการคัดลอกลิงก์พูดผิด อ่ะแต่ผมหาคีย์มาแล้วนะครับผมก็ลองเอาคีย์ที่ผมเนี่ยใส่ดูแล้วกันนะครับที่ขึ้นให้แล้วก็กดตรงนี้นะครับถ้าใส่ไม่ได้ก็ให้ดูคลิปใต้คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสอนหาคีย์ของ HoHo Hub นะครับ โอเคมาสคริปต์มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าในมือถือมันค่อนข้างจะบั๊กนะครับฟังก์ชันนี้นะครับผมก็ถ้าเล่นในคอมนะครับผมมันจะไม่บั๊กนะครับ ก็สคริปต์มันรองรับทั้งคอมนะครับแล้วก็มือถือนะครับ แต่เล่นในคอมอ่ะมันจะไม่บั๊กนะครับเล่นในมือถือมันจะบั๊กเนาะอ่ะเรามากดตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขยายให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ ดูตามผมนะครับดูเมาส์ผมแล้วกันนะครับผม อันดับแรกนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงให้กดมาตรงนี้นะครับกดมาตรงนี้แล้วก็กดอันแรกตรงนี้ กดมาแล้วก็มาเปิดฟังก์ชันนี้นะครับเปิดเสร็จแล้วก็ปิดตัวนี้นะครับผมแล้วก็ปิดแล้วก็มาเปิดอันที่2นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูตามผมเลยนะครับเปิดอันไหนบ้างนะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับหมดแล้วนะครับตรงนี้หมดแล้ว อันนี้ มันจะมีระยะเวลาเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับปรับไปตามผมเลยละกันนะครับ อันนี้จะเป็น skill นี่ครับผม แล้วก็กดมาตรงที่ผมกดอะเมื่อกี้ auto อะไรสักอย่างนะครับผม เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง ใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่นะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวผมดูแป๊บใช่ไหม อันนี้เหรอไม่ใช่ ผมไม่แน่ใจอะตรงนี้นะครับผมกดตามผมมานี่คือตรงนี้นะครับกดมา แล้วก็เปิดตามผมเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพวก auto ตีวัตถุดิบที่มันจะโผล่ขึ้นมาจากทะเลนะครับแล้วก็เปิดปุ่มตัวนี้ไปนะครับก็คือ auto ขี่เรือนะครับผม ดูนะครับ มันก็จะไปให้เราเองเลยนะครับผมบอกได้เลยว่ามือถือมันยัง bug อยู่นะครับทุกคน ถ้าเป็นในคอมมันไม่ bug นะครับในมือถือมันจะ bug นะครับ ลองไปใช้ตัวรัน F ดูแล้วกันนะครับอาจจะไม่ bug นะครับ อันนี้ก็จะขี่เรือมาที่หลังเกาะใหม่ให้เองเลยนะครับโดยที่เราเปิดฟังก์ชันตามพี่นะครับ ถ้าน้องๆเปิดฟังก์ชันตามพี่ไม่ทันก็ ค่อยๆดูเอาแล้วกันนะครับอันนี้ก็ฟาร์มวัตถุดิบนะ ถ้าฉลามมันเกิดมันก็จะตีฉลามให้ ถ้าเป็นปลาอะไรนะปลาปิรันย่าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับน่าจะใช่แหละ นะครับหรือว่าจะเป็นเรือผีสิงมันก็จะตีให้นะครับ อันนี้ผมก็ ตัดมานะครับผมตอนนี้คุณเห็นตรงรูปเข็มทิศไหมนะครับ ถ้าเข็มทิศมันขึ้นเลข3จนถึงเลข6เนี่ยคือระดับความ อันตรายนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เปิดดูไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้เราเจออะไรเข้าสักอย่างนะครับ ลงน้ำเฉยเลยเอ้า <laughs> โอ้โห เหมือนจะเจอ ปลานี่ครับผมปลาปาริญญาเนี่ยครับนั่นแหละนะครับ ก็คือมันลงน้ำให้นะ ถ้าใครไม่อยากตายน้ำผมแนะนำให้รีผลปีศาจออกแล้วกันนะครับ จะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ ลงน้ำมันค่อยไม่ตายนะ ตอนนี้ผมตัดมาใหม่แล้วกันนะครับ ฟังก์ชันมันค่อนข้างบั๊กนะในมือถือนะครับผมย้ำเลยว่าในมือถือมันบั๊กนะครับ สำหรับในคอมมันเล่นได้ปกตินะครับ ขี่ไปสักพักแล้วกันนี่ครับผมตัดมาเป็น3แล้ว นี่ไงโผล่มาแล้วนะครับ อะไรปลา อะไรปลาบิน ปลาสายฟ้านี่ครับ นี่โอ้โหมันบินขึ้นมา <laughs> มันบินได้นะครับโปรมันก็จะตีให้เลยนะครับ นี่ มันอาจจะสู้ไม่ได้นะครับ ตายอยู่ดีอย่างน้อยก็ได้ไอเทมมาชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะ โอเคปลาบินแบบนี้ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละนะครับผมปลาสายฟ้านะครับ ก็คือมันบินได้นะทุกคน ถ้าเราตายเนี่ย เรือมันก็จะเสกให้ใหม่เรื่อยๆนะครับ กดมาที่นี่ นี่นะครับผมนี่เลยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนี่ครับ เอาไว้ทำเรือนะครับผมเอาไว้ทำเรือเพื่อตี บอสอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้นะมันคือบอสอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการรีคลิปนะครับ ก่อนจบแล้วกันนะครับนี่ก็จะตีปลาบรรยาอะไรประมาณนี้แหละมันบั๊กนะทุกคน มันก็ตีไม่ค่อยเข้านะครับต้องเข้าใจด้วยว่าในมือถือมันบั๊กนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะตัวรันนี่แหละพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคงั้นในคลิปนี้พี่ก็ขอตัวไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพี่จะลองใช้ตัวรัน F เล่นสคริปต์ค่ายนี้ดูนะครับว่ามันจะบั๊กจริงหรือเปล่านะครับเนาะก็บวกหนึ่งให้พี่ด้วยนะครับอยากให้พี่ทำคลิปอีกก็ขอร้องมาได้นะครับบ๊ายบายครับ